เทคนิคอีกอย่างหนึ่งทุกคน นี่เลยทุกคน ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนเปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่อเพื่อน เป็นชื่อของเพื่อนเราค่ะ ชื่อบวกด้วยเสียงซังเข้าไป ชื่อบวกด้วยเสียงซังเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นฮิโนกิซัง ฮิโนกิซังเซไตก็จะพูดว่าฮิโนกิซัง ฮิโนกิซังโมเดคิรุโย ฮิโนกิซังโมเดคิรุโยแปลว่าอะไร เฮ้ยฮิโนกิซังทำได้อยู่แล้วนะเซไตแสดงความมั่นใจว่าเฮ้ยเซไตเชื่อมั่นว่าฮิโนกิซังทำได้ก็จะเป็นฮิโนกิซังโมเดคิรุโยนะคะฮิโนกิซังก็ทำได้นะหรือว่ากัมบัตตะซังกัมบัตตะซังโมเดคิรุโยแบบนี้นะคะหรืออะไรอีกมีใครอีกมีใครอีก ปอเซนเซปอเซนเซโมเดคิรุโยนะเทียนเทียนซังโมเดคิรุโยแล้วมีใครอีกอยู่ ก็ต้านี่แหละ